Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ตอนนี้ตอนเช้าหรือตอนเย็นกันแน่แหละ
Shoe fly shoe,
อ๋อคิดออกแล้ว
shoe, skip
ช่วยคุณแม่ทำนาฬิกาให้ดีกว่าคุณแม่คะคุณแม่คะทำนาฬิกาหน่อย
Skip to my loo, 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 skip to my loo.
นี่ถงคะเรียกคุณแม่ทำไมคะ
หนูจักมีนาฬิกา
อยากมีนาฬิกาเหรอคะ โอ้ อย่างนั้นเรามาทำนาฬิกาข้อมือศิลปะกันดีไหมคะ
ดีค่ะดี
อ่า เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนหนูจะมารีวิว นาฬิกาข้อมือคุณแม่เตรียมอุปกรณ์มาให้แล้วค่ะนี่เลย
อ่า วันนี้นะคะ คุณแม่เตรียมอุปกรณ์มาให้นะคะ เขาอยากทำนาฬิกานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสมุดที่เหลือใช้แล้วนะคะ แล้วก็อ่าสกอตเทปใส แล้วก็สีไม้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
แล้ว แล้ว แล้ว
ที่เหลาสีไม้นั่นเอง ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้ว แต่เอ๊ะน้องยี่ถงคะ
แม่
เรามีสีที่ยังไม่ไม่แหลมอยู่อีกสองแท่งนะคะ น้องยี่ถงช่วยเหลาให้คุณแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่แต่แต่กระดาษมันมีสองแผ่น
อ่า ถือเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำนาฬิกาหลายๆอันเลยนะคะ อ่า ตอนนี้น้องยี่ถงเหลาสีให้แม่ก่อนค่ะ
โอเคได้แม่ช่วยนะคะ
ค่ะ
แม่แม่ช่วยหน่อย
อ่า ยกขึ้นมาดูเลย แหลมแล้วหนึ่งอันนะคะ เหลืออีกสีหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่แหลม อ่า น้องยี่ถงจิ้มลงไปเลยค่ะ คุณแม่ช่วยจับนะคะ
โอเคได้
ว้าว ตอนนี้สีของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำนาฬิกาข้อมือศิลปะกันเลย ดีไหมคะ
เดินไม่เหลือนะ
อ่า ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็วาดนาฬิกา น้องยี่ถงอยากได้เป็นรูปแมวนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็วาดให้น้องยี่ถงแล้วนะคะ
คิตตี้
อ๋อ เป็นคิตตี้มีโบด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะให้น้องยี่ถงระบายสีนะคะ
พี่พี่แมวมันเป็นคิตตี้
ค่ะ ตอนนี้น้องยี่ถงจะเริ่มลงมือระบายสี เจ้านาฬิกาแมวเหมียวแล้วนะคะ อ่า เอาสีอะไรดีคะลูก
เริ่ม สีชมพู
อ่า สีชมพู ชมพูภาษาอังกฤษว่า
พิงค์
อ่า ระบายเลยจ้า ตอนนี้เราก็ให้น้องยี่ถงระบายสีนาฬิกาแมวคิตตี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ
ระบายเสร็จแล้วค่ะนี่เลย
อืม ตอนนี้น้องยี่ถงระบายเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
อ่า นี่นะคะ
เวลาแล้วนี่ยังเหลืออยู่ไม่ได้ไง
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆก่อนนะคะลูก โอ้ ตอนนี้นาฬิกาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ผู้ปกครองต้องทำให้เด็กๆนะคะ ก็คือการใช้กรรไกรนี่เลย เด็กๆทำเองได้ไหมคะลูก เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันจะบาดมือตัด
ผู้ปกครองก็ต้องช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัด เจ้าแมวเหมียว น่ารักนาฬิกาข้อมือกันก่อนนะคะ
ได้เดี๋ยวหนูช่วยนะคะจับไว้ไม่ให้แม่มือบาดไอ้นี่ได้นะคะ คุณเพื่อนเพื่อนค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะนานาฬิกาข้อมือของยี่ถงเห็นไหมสวยไหมคะ
อ่ามาคุณแม่จะใส่นาฬิกาข้อมือให้น้องยี่ถงนะคะ อ่า ผู้ปกครองก็ช่วยเด็กๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็คือนำนาฬิกากระดาษข้อมือศิลปะนะคะ ติดให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ติดด้วยสกอตเทปใส แค่นี้เราก็จะได้นาฬิกาข้อมือแสนสวยแล้วค่ะ
เบบี้ไว้ เช็ดได้ ตามสบายอ่อนนุ่มแล้วเช็ดได้ตาม ยูปี้ นิ่มแล้วมีอ่อนโยน จากเบบี้ไว้ตัวนี้ มันนุ่มมาก